สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ยี่สิบสองนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์นะสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆครับอ่า ไม่เจ็บไม่จนที่สำคัญก็ดวงดีนะมันจะได้ดวงส่งเสริมกันนะครับผู้ให้กับผู้รับนะดวงดีทั้งคู่ก็อะไรจะเกิดขึ้นล่ะทั้งดวงดีทั้งคู่ผู้ให้ผู้รับก็ความรวยอะสิความอยู่ กิน ไม่ลำบากลำบนมีอยู่มีกินตลอดเวลานะครับกินตลอดเวลากินกระจุกกระจิกกันตลอดเวลาเลยกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยยามนอนก็ฝันว่าได้กินอ่า <laughs> ขนาดยามนอนยังฝันว่าได้กินอยู่ตลอดนะตอนคงจะอ้วนนะดูนะหลับยังฝันว่ากินเลย <laughs> เอาครับเราก็มาชมกันนะครับชมกันต่อเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเรามาชมกันเลย ชมกันเลยชมกันเลย ชมกันเลยอ่าชมมาชมมา บางท่านบอกว่าตัวเล็กเหรอมองไม่เห็นฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ค่ะนี่ เด่นนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับออกเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับลาวรอบดึกนะอ่าครับ อืมหกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดนะเน้นที่ หก กับเจ็ดนะครับ ลองแปดนะอ่าหกกับเจ็ดลองแปดนะครับ อ่าเอาตัวเลขลงมาหน่อยหนึ่งอ่า หกอะไรคะนี่ หกเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับอืม หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ หกสอง เจ็ดสองนะครับ ส่วนแปดก็เหมือนกันนะครับถ้าแปดมานะก็แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะครับส่วนตัววินนะครับวินนะ วินก็ ง่ายนะครับห้า หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์นะครับวินนะครับ วินนะครับอ่าเราได้แล้วค่ะนี่เราได้เด่นแล้วเราก็มาเลือกดูครับ หกเจ็ดแปดเด่นนะครับ ขอฟันธงที่เจ็ดนะอ่าเจ็ดนะครับส่วนหกกับแปดนี่เป็นตัวรองนะครับหกกับแปดเป็นตัวรองนะหกกับแปดเป็นตัวรองนะครับฟันธงที่เจ็ดแล้วนะครับ อ่านี่มาดูคู่เจาะทางนี้เขาเรียกคู่เจาะนะครับคู่เจาะนะ เก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับอ่าส่วนทางนี้คือชุดวินนะครับวินนะตามนี้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเน้นสายรูดนะสายรูดก็เน้นที่เจ็ดนะครับก่อนนะ ลองหกนะครับอืมส่วนแปด ใครชอบนะใครชอบแปดก็จัดไปนะครับ ใครชอบแปดก็จัดไปนะครับฟันธงที่เจ็ดแล้วกันใครชอบหกกับแปดก็จัดไปนะครับสายรูดนะ สายรูดนะครับอืมคราวนี้ อ่ามาดูคู่เขาซิคราวนี้ ขอฟันธงที่สายเจาะนะ ขอฟันธงที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองนะครับถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งแปดสองนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็คือคือ คล้ายๆกับว่าอ่า หกกับเจ็ดกับแปด วินกับหนึ่งกับสองนะครับประมาณนี้แหละครับอืมครับประมาณนี้นะเดี๋ยวตามนี้นะครับถ้ามันมาด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับเน้นที่รูดที่เจ็ดกับหกนะสายรูดนะส่วนแปดตัวรองนะครับใครชอบแปดก็จัดไปส่วนทางนี้สายเจาะใครชอบก็จัดไปสายวินใครชอบก็จัดไปอย่าเอาทั้งหมดนะครับเอาแค่อันใดอันหนึ่งนะ แต่รูดอะชัวร์ที่สุดละประมาณนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี ครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวให้เวลา สามชั่วโมงจดเอาเลยแบบด่วนๆที่สุดเลย ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ผ่านไปแล้วสองชั่วโมง ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เหลืออยู่ครึ่งชั่วโมงทันไหม เดี๋ยวจะสวดมนต์รอนะอ่าสวดมนต์คาถาสวดมนต์อาจารย์จะแปลกมากเลย แต่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะ อย่าลืมกดติดตามสาธุอย่าลืมกดติดตามสาธุ อย่าลืมกดติดตามสาธุอ่าเห็นไหม อีกคาถาที่สองก็ กดถูกใจสาธุ กดถูกใจสาธุ กดถูกใจสาธุอ่าคาถาที่สามก็คือ ส่งสติกเกอร์ไปด้วยสาธุ ส่งสติกเกอร์ไปด้วยสาธุส่งสติกเกอร์ไปด้วยสาธุอ่าจบข่าวนะครับอืมตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากมากนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ครับมีกินกินตลอดเวลานะครับฝันก็ฝันว่าขอให้ได้กินนะครับอย่าฝันว่าได้ทำงานนะมันจะเหนื่อยตื่นขึ้นมานะฝันว่าได้กินดีกว่า ตอนเช้ามาจะได้อิ่มไปด้วยไม่ต้องเอาอะไรแต่แต่ไม่ดีนะไม่ใช่นะตอนเช้าต้องกินอาหารที่ดีที่สุดนะ มันจะได้บำรุงเราตลอดทั้งวันนะไม่ใช่ว่าตอนเช้าต้มมาม่านะอืมตอนบ่าย มาม่าต้ม ตอนเย็น ต้มซองมาม่า <laughs> อ่าครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าสวัสดีครับ